ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนในโปรแกรม Flash อีกแล้วนะฮะ เราจะมาสอนในเครื่องมือที่ชื่อว่า Oval ool นะฮะ คือเจ้าวงกลมนะ วงรีรูปไข่นะฮะ อ่า เอาเป็นว่าผมเปิดโปรแกรม Flash มาแล้วนะฮะ เปิดที่ Action Script สามจุดศูนย์ แล้วกัน ผมถนัดนะ ช่วงนี้ผมใช้ Action Script สามจุดศูนย์ อืม ทำอะไรดีอ่า เจ้าวงกลมวงรีนี่เราจะวาดอะไรดี ก่อนอื่นนะฮะ เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ ให้เป็นโปร่งใสก่อนแล้วกัน ครับ เปลี่ยนเจ้าสีหลังสีขาวนะ ให้เป็นสีนี้ อ่ะ มันจะเห็นได้ว่ากลมกลืนไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะผมจะแยกแยะสีไม่ถูกเดี๋ยว อีกสักครู่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อ่ะ เราเลือกเครื่องมือเลยนะ เป็นวงกลมเนี่ย จากนั้นเรามาวาดรูปกันดูนะฮะ ว่าเจ้าวงกลมนี้มันสามารถวาดรูปอะไรกันได้บ้างนะ คือไม่ได้วาดจนหมดนะ คือผมจะมาลองวาดให้ดูนะคร่าวๆว่าการใช้เครื่องมือวงกลมก็สามารถสร้างรูปได้ สร้าง Object สร้างวัตถุอะไรได้หลายอย่างนะฮะ อืม ตอนนี้ก็วาดนะฮะ หลายคนยังกำลังคิดอยู่นะว่ามันคืออะไร บางคนอาจจะคิดว่ากระต่ายใช่ไหมพี่ เดี๋ยวดูดูไปก่อนดูไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะ ก่อนจะได้เห็นภาพจริงๆ เต็มๆนะ ฉะนั้นตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกเลยนะลบมันทิ้งซะ เพื่อความสะอาดเนี่ย อืม จากนั้นเรามาวาดส่วนของใบหน้าบ้าง อ่ะ หลายคนนึกออกเลยฮะ ใส่จุดนี้ไปหลายคนนึกออกว่ามันคือรูปอะไรครับ ปาบ หรือ หรือยังไม่ออก ไม่ออกไม่เป็นไรเราวาดต่อ เดี๋ยวก็ออก อันแน่ เจออย่างนี้รู้เลยอะ เจออย่างนี้ครูบอกว่ารู้เลยพี่ มันคืออะไร รู้เลย ผมรู้เลยว่ะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้นะฮะ จะวาดยังไงนี่ วาดให้มันดูเป็นการ์ตูนแบบแอดเบลแอดเบลนะ ไม่เน้นน่ารัก คือวาดรูปให้น่ารักมันคงจะวาดยากนะ ถ้าวาดให้ แบบ พอใช้ได้นะก็คงจะไปได้อยู่ นะฮะ คุมดำ Ctrl C แล้ว Ctrl V อ่ะ ประมาณนั้นก็ได้ เราทำให้ขามันแอคแบลอย่างวะ ชัวร์ ปัญหาจริง วงกลมไม่ยากจะเลื่อนให้ผมนะเป็นอะไร เฮ้ย ชวบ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 วับวับ วับ กลับไปเยอะเกินไปแล้ว ซูมดีกว่าแม่งทั้งสองร้อย นั่นไงเลื่อนได้เลย ดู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 มันทำ ทำไมไม่ตรงกันสักที เออเป็นว่าจัดระเบียบ ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน อ่า ลบ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไป ฮะ จากนั้นเราก็ได้ประมาณนี้แล้วใช่ปะ เฮ้ย ใช้ให้มันหน่อยใช้ให้มันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวไม่กลมไม่กลม กดชิปนะกดชิปค้างอ่ะจะกลมกลม กลมจริงๆนะฮะ จากนั้นเราก็วาดรูปวงกลมเล็กๆ กด Ctrl C ปรับ Ctrl V อ่ะได้แล้ว โอ้โห นี่ ต้องซูมเข้าไปอ่ะ กด Space Bar นะเป็นการเลื่อน คีย์ลัดนะรู้ใช้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาเบรกหามนะ ประมาณนี้ก็แล้ว จากนั้นผมก็วาดจุดเล็กๆคือแต้มสีสันให้มันหน่อยอะ คือ เป็นสีสัน อ่ะ รู้สึกว่าอันนี้มันแปลกประหลาดอยู่ คลุมนะ delete อ่ะสามารถลบได้ง่ายอ่ะ เราต้องใช้เครื่องมืออื่นเสริมนะบางครั้งไม่ใช่เฉพาะนี้นะเผื่อเวลาลบเวลาอะไรประมาณนั้น ก็ใช้ไปได้ อ่ะ ทำไมมันเล็กกว่าวะ อืมโอ้โหมือมาเลยทีเดียว ก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าประมาณนั้นก็แล้วกัน จะเอา ยังมีส่วนที่ขาดนะ วาบ ชวาบกลับก่อนนะลูกพี่ เย็นๆ โอเค ชวาบ นะโซนซี โซนวี ปาบ select อืม อ่ะ รูปนี้อาจจะวาดไม่สวยนะฮะคือเรา ใช้วงกลมวาดแบบ นึกถึงรูปทรงนะฮะให้มันได้ก็พอว่าใช่วาดรูปทรงนี้นะฮะ เราก็วาดไปก็มันได้รูปมาเป็นประมาณนี้ มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะก็พอดูได้อ้าว อ่ะ ก็เทสีเข้าไปนะ ดูไม่ได้ก็ ดูดูไปหน่อยก็แล้วกันนะฮะ จากนั้นเราก็กดที่สีขาว กลายเป็นน้องหมาสีขาวไปเลยนะพี่เดียวเลย ชวบ แล้วก็กลับไปที่สีดำนะเราลืมที่จุดนะจุด จุดเล็กๆเมื่อกี้ โอ้โห นี่ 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 นะ อืมได้ละ เคลียร์เสร็จสมบูรณ์นะสำหรับรูปรูปนี้นะฮะ นะก็ออกมาเป็นรูปน้องหมานะก็ไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่นะครับพอพอไปได้นะรูปเอียงๆด้วยเล็กน้อยนะเอียงไปด้านซ้ายนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับผม TheMr.Iseeyou ครับบ๊ายบายครับผม